สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารา วันนี้ช่องหนุ่มบ้านนาหาเรื่องผมก็จะหาเรื่องราวต่างๆ ข่าวคราวเกี่ยวกับเกษตรกรชาวสวนยางพารา มาฝากแก่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรกันอีกแล้วนะครับว่าช่วงนี้แนวโน้มคงจะไม่สดใสนัก เพราะว่าอินเดียได้ลดการนำเข้ายางพาราถึง 3 ปี แล้วก็หันไปซื้อกับเวียดนามกับมาเลเซีย ซ้ำลุยปลูกเองใช้ด้วยนั่นเองครับ ก่อนอื่นจะมาเข้าเรื่องราวก็ช่วยกดและก็ติดตามให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เมื่อวันที่ 11 ตุลาคม 2563 นางสาวสุภัตรา แสวงศรี ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศ ณ นครมุมไบประเทศอินเดียเปิดเผยว่า รัฐมนตรีว่าการพาณิชย์และอุตสาหกรรมของอินเดียกล่าวในงานสัมมนาของคณะกรรมการยางของอินเดียว่า อินเดียกำลังประสบปัญหาการผลิตยางธรรมชาติไม่เพียงพอต่อความต้องการของภาคอุตสาหกรรม ประกอบกับการแข่งขันด้านราคากับผู้ผลิตยางในตลาดโลก โดยรัฐบาลได้ขอให้สมาคมผู้ปลูกยางพยายามส่งเสริมการลดต้นทุนและก็เพิ่มผลผลิตต่อไร่โดยใช้เทคโนโลยีนั่นเอง พื้นที่เพาะปลูกในอินเดียมีศักยภาพในการผลิตยางธรรมชาติได้มากกว่า 1 ล้านตันต่อปี แต่ในช่วงปี 2562 ถึง 63 ผลิตยางได้เพียง 7.12 แสนตันเท่านั้น ไม่เพียงพอต่อความต้องการในการใช้ที่ประมาณ 1.2 ล้านตัน ส่งผลให้เกิดช่องว่างที่ต้องการนำเข้ายางจากต่างประเทศ โดยไม่จำเป็นปีละประมาณละ 4 ถึง 5 แสนตัน ทั้งนี้ผลิตภาพและต้นทุนการผลิตยางของอินเดียยังมีข้อจำกัดด้านทักษะของชาวสวนยางที่ทำให้เกิดการสูญเสียหลังจากเก็บเกี่ยวสูง และมีพื้นที่เพาะปลูก 24% ที่ยังไม่ได้รับการพัฒนาเท่าที่ควรนั่นเอง ซึ่งอินเดียจะยกระดับการเกษตรให้สามารถผลิตได้เต็มศักยภาพรองรับการผลิตยางล้อที่กำลังเติบโตนั่นเอง นางสาวสุภัตรากล่าวต่อไปว่า ดังนั้นหากอินเดียสามารถยกระดับผลิตภาพการปลูกยางพาราได้โดยการส่งออกยางธรรมชาติจากไทยไปอินเดียอาจมีแนวโน้มไม่สดใสนัก โดยปัจจุบันยางพาราจากไทยมีสัดส่วนประมาณ 7.57% ในการนำเข้าของอินเดีย และลดลงต่อเนื่อง 3 ปี ในขณะที่คู่แข่งสำคัญอย่างเวียดนามและก็มาเลเซียมีการขยายตัวต่อเนื่อง เนื่องจากความได้เปรียบด้านราคาและก็ ปริมาณที่สามารถส่งมอบได้ ในขณะที่รัฐบาลไทยได้พยายามเจรจาขอลดอากรนำเข้าแล้ว แต่ เป็นไปได้ยากเนื่องจาก ยางเป็นสินค้าที่อ่อนไหวทางการเมืองสำหรับอินเดียนั่นเอง อย่างไรก็ตามสินค้าที่ไทยพอมีโอกาสในการขยายตลาดในอินเดียก็คือ ยางสังเคราะห์จากปิโตรเคมีหรือโพลีบิวทาไดอีน ซึ่งไทยเป็นแหล่งนำเข้าในอันดับที่ 15 ของอินเดีย แต่ก็มีสัดส่วนในการนำเข้าจากไทยเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง 3 ปี แม้ว่าอินเดียจะพยายามผลิตยางสังเคราะห์เอง และขึ้นภาษีนำเข้ายางประเภทนี้เป็น 10% แต่อินเดียก็น่าจะยังต้องนำเข้ายางสังเคราะห์ไปใช้ในการผลิต ยางล้อในช่วง 1-2 ปี ที่อินเดียกำลังยกระดับการผลิตนั่นเอง โดยเฉพาะล้อรถที่ใช้งานหนักอาทิรถกระบะรถบรรทุกรถบัสและก็รถแทรกเตอร์ในระยะยาวคาดว่าตลาดมีแนวโน้มจะเปลี่ยนจากการใช้ยางที่ทำจากปิโตรเคมีมาเป็นยางสังเคราะห์จากสารชีวภาพ หรือบิวทาไอดีนชีวภาพ เพื่อให้ยางล้อที่หมดอายุการใช้งานแล้ว สามารถนำหมุนเวียนกลับมาใช้ใหม่ได้ ซึ่งก็เป็นโอกาสของผู้ผลิตที่มีการเรียนรู้เทคโนโลยีเพื่อสิ่งแวดล้อมรวมถึงเกษตรกรไทยในเครือข่ายการผลิตนั่นเองครับ นี่ก็คือเรื่องราวข่าวคราวทั้งหมดของวันนี้ที่ผมมา เอามาบอกกล่าวแก่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราว่า อนาคตแนวโน้มยางพาราไทยที่จะส่งไปอินเดียก็คงจะ ริบหรี่ลงไปเต็มทีนั่นเองครับผม สุดท้ายนี้ก็ช่วยกดและก็ติดตามให้เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวคราวครั้งต่อๆไปครับ